สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ นี่อยู่กับอาณาจักรร้านประเสริฐการช่าง อันนี้น่าจะเป็นคันที่เอามาจากอุบลหรือว่าคันไหนเนี่ย เดี๋ยวถามก่อน โอ้ ช่วงล่างซิ่ง ว่าจังใดน้อ เดี๋ยวดู ช่างกำลังถอด 105X กำลังแกะออกครับ คันนี้น่าจะเอามาจากชุมแพหรือว่าเอามาจากไหน คันนี้เยอะบ่ปีหน้า
ពីរคัน
โอ้ ពីរคัน โอ้ น่าจะอุบลนะนี่ อุบล อุบล สองคันนี้ ตอนนี้กำลังรื้อ អានោះផងណា អានោះផង โอ้ រួចហើយ ชุมแพរួចហើយ โอ้ ชุมแพ ชุมแพเหลือทำ นี่ โอ้ เกือบเสร็จแล้วงาน นะลูกพี่ มันนู่นอะ อาจารย์ใหญ่ อันนี้ทำอะไร ปูเลส หลายอย่างเลยเนาะ เออ นี่รื้อครับ ใครที่อยากจะบิวใหม่ครับ มาร้านประเสริฐที่เดียวจบ นายช่างใหญ่ กี่วันเสร็จอ่ะ สองคันนี่ เนี่ย โอ้ ช่างบอกว่าทำไปเรื่อยๆ ผมไม่รีบ <laughs> ไว้มารถขายโอ่ง เอ้ย รีบหน่อย เขาจะเกี่ยวแล้ว เฮ้ สิ้นเดือนนี้เขาเกี่ยวแล้ว กข เนี่ย แต่แถวบ้านเราสงสัยไม่ได้เกี่ยวหรอกปีนี้ <laughs> ปีนี้สงสัยไม่ได้เกี่ยวหรอก นี่ ประโคนชัยบุรีรัมย์ เสร็จ ผูกหญ้า ผูกให้วัวกิน โอ้ ลองแรง ลองแรงหมดเลย วัวทุกตัวเลยบ่หนู โอ้ กำ กำ ใช้อย่างเดียว เดี๋ยวไอ้ตัวหน้า เดี๋ยวดูไอ้ตัวนี้ วาย โอ้ พอแต่ตัดทิ้งแล้วนะ ไม่ไหว ไม่ไหว เอาช่วงล่างซิ่งใส่เลย จบ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้น ไอ้ฝั่งนี้เป็นไง ลองแรงเหมือนกันไหม เออ โอ้ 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 ตาย <laughs> ทุกตัว มีตัวหน้า คือว่าเขาหน่อยนึง โอ้ หนึ่งตัวครับ ข้างบนไปหมด ล่างไปหมด อันนี้คอก็ยังไม่ได้เลสนะนี่ จะปูเลสละมั้งนี่ เอาลูกกลิ้งอันนี้ทำไมเปละปาดของเขาวะ ฮะ นี่ช่างกำลังรื้อครับ กำลังตัด ตัดออกเลย ตัดทิ้งเลย ช่วงล่างนี่ ไม่เอาแล้ว น่าจะผ่านการใช้งานมาแล้วอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีแล้วครับ ในช่วงล่างคันนี้ เพราะว่าแต่จะเข้า 4-5 ปีนี่ก็เริ่มนะครับ ตัดทิ้งเลยครับ ใส่ของ นี่ร้านประเสริฐการช่างเลย เดี๋ยวผมให้ดู นี่กำลังขึ้นโครงใหม่ นี่เขาขึ้นกันแบบมาตรฐานเลยนะ นี่เชื่อม โอ้โห นี่ให้เห็นเลยครับ นี่ดูรอยเชื่อมนะครับ นี่ออกแบบใหม่ครับ นี่ซอง เชื่อมก็เชื่อมแบบ โอ้โห สุดจัดเลยพี่น้องเอ๋ย นี่เหล็กหนาๆ เลยครับ นี่มาตรฐานช่างเมิน ใครเชื่อมนี่ ใครเชื่อม เชื่อมเองบ่ โอ้ เชื่อมมาจากบ้านกรวด โอ้ อันนี้เราเอามาประกอบ โอ้ แจ๋ว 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 โอ้ นี่ทำสีอยู่นี่ แต่เชื่อมอะไรมาจากไอ้เนี่ย อู่อยู่บ้านกรวดเลยนะครับ เชื่อมมาตรฐานเลยครับ นี่ทนไม่ทนนี่ดูเอาเองครับนี่ รับรองครับ นี่เหล็กหนาๆ ครับนี่ เฮ้ย เหล็กกี่มิลวะนี่ 6 มิล โอ้ เหล็ก 6 มิล เอานี่มาดูการยิงรองพื้น นี่แบบเนียนๆ เลยครับ อันนี้กันสนิม เสร็จจากกันสนิมเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ลงสีจริง สีจริงนี่สั่งได้ไหม อยากได้สีอะไรสั่งได้เลยบ่ อ๋อ แต่ไอ้ลิขสิทธิ์เขาสีเหลืองครับ เหลืองแดง โอ้ นี่ครับ นี่คือเสร็จแล้วครับนี่ ตัวนี้ยิงสีเสร็จ นี่ใส่ล้อนำ ใส่นี่โรลเลอร์ มีที่อัดจาระบงจาระบีเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ลงสีจริงแล้ว นี่ให้ดูกันแบบเน้นๆ โอ้ สดๆ เลย นี่ นี่รีบสั่งจองเลยครับ ฤดูกาลนี้ก็น่าจะยังมีคิวว่างอยู่ไม่เยอะนะ เพราะว่ามีรถที่รอประกอบรอใส่หลายคันอยู่ครับ นี่ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาเลยครับ หรือว่าติดต่อมาทางช่องเราก็ได้นะครับ 082-869-6263 ครับ นี่ช่วงล่างของร้านประเสริฐการช่างครับ ช่วงล่างซิ่งคูโบต้า รับรองจบนะครับ จบแน่นอน ออกแบบทดลองนะครับ จนผ่านแล้วครับ ผ่าน พร้อมที่จะลุย ไอ้ตัวนี้ นี่เทสเรียบร้อยครับ เอา เดี๋ยวเราไปดูไอ้ที่ทำเสร็จแล้วครับ ประกอบเสร็จแล้วว่ามันจะเป็นยังไง รูปร่างหน้าตานะครับ อันนี้น่าจะเป็นคันที่เอามาจากชุมแพ นี่ชุมแพ โอ้ หล่อเลยครับนี่ เป็นไดล่ะ นี่อัดจาระบีอะไรแจ๋ว หมุนติ้ว นี่ บิดเลยครับ ซ้ายขวาบิดได้ สั่งได้เลย นี่ อันนี้ยังไม่ไล่สีนะครับนี่ อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อย ใส่แท็กใส่อะไรเรียบร้อย เหลือทำคอให้นะครับ อันนี้รถจากชุมแพนะครับ อีกไม่กี่วันก็พร้อมส่งแล้วครับคันนี้ แจ๋ว ส่วนลูกดาวก็มีนะครับ ลูกดาวตัวนี้ก็สั่งจองได้ นี่เน้นมาขายของคูโบต้าแล้ว ร้านประเสริฐการช่าง อันนี้ก็แพ็คนะครับ พร้อมส่ง หรือว่าจะสั่งแบบเอาไปประกอบเองก็ได้นะครับ นี่ประกอบเองก็ได้ อันนี้เราจัดส่งทั่วราชอาณาจักรแล้วก็ออกไปต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศลาว เขมร พม่า นี่ประเทศจีน ไปหมดครับ นี่ ตัวนี้จดลิขสิทธิ์แล้วครับ โดยร้านประเสริฐการช่างนะครับ นี่ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ตัวนี้ นี่ผ่านการวิจัยหรือว่าผ่านการทดลอง ผ่านการเทสนะครับ เทสระบบ จนมั่นใจนะครับ จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แข็งแกร่งแน่นอนครับ นี่ดูครับ โรลเลอร์ใส่ให้ไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว นี่ เจ็ดตัว ล้อนำ ล้อนำก็นู่น น็อตตั้งแบบเบิ่มๆ เลย ใหญ่เท่ากับรถของรถใหญ่เลยครับนี่ นี่ดูครับ เกลียวเขาใส่รุ่นนี้เลยครับ ไม่มีรูด รอยเชื่อมรอยอะไรครับ เชื่อมแบบ โอ้โห สุดจัด นี่แพ็คแล้วครับ พร้อมส่งนะครับ ช่วงล่าง พร้อมส่งครับ อยากได้อะไรสั่งมาครับ นี่ร้านประเสริฐการช่าง นี่ลูกดาว นี่ ตอนนี้รถหน้าอู่อยู่นะครับ มีของอยู่ที่รับมาแล้วก็ทำพร้อมที่จะส่งต่อ ส่งกลับนะครับ รับมาจากอุบล อุบล 2 ชุมแพ 1 นะครับ นี่ เอา ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครอยากได้ช่วงล่างซิ่ง ติดต่อมานะครับ พร้อมที่จะไปรับและไปส่งนะครับ จัดส่งได้ส่ง นี่ทันแน่นอนครับ ฤดูกาลนี้ครับ เอา สวัสดีครับผม